ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะ วันนี้ก็ในเกม Call of Duty Mobile ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หายไปกันนานเลยใช่ไหมเป็นอาทิตย์เลยเหตุผลก็ ผมต้องบอกเลยว่าเหตุผลก็คือผมอะซื้อแมวมาเลี้ยงแล้วทีเนี้ย ช่วงเวลาประมาณ 5-6 วันเนี้ยผมก็ใช้เวลาอยู่กับแมวดูแลแมวนะครับ แล้วก็วันนี้มีเวลาว่างนิดหน่อยก็เลยมาอัดคลิปให้ดูนะ มีกิจกรรมมากมายอัปเดตเข้ามาเยอะเลย สายฟรีนี่ก็รับกันได้ยกเซิร์ฟเลยทีเดียว จะมีอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมนะ แต่ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กันด้วยละกันนะครับผมนะ กิจกรรมแรกเลยเนี่ยก็คือกิจกรรมแบบอีเวนต์อย่างนี้นะครับผมนะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าเข้าป่าล่ามาคารอฟ วิธีการก็เหมือนในกิจกรรมไอ้นี่เลยสงครามโลกอะเพียงแค่เราต้อง เก็บโทเค็นที่มันเป็นรูปไอ้เนี่ย เป็นรูป เขาเรียกว่าอะไรอะกล้องส่องทางไกลอะ แล้วก็เอามาปลดล็อกแต่ละพื้นที่พื้นที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงสุดท้าย อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น ของรางวัลใหญ่สุดในกิจกรรมนี้ก็จะเป็นตัว M4 Feral Stalker นะจะเป็นประมาณนี้เลย ลายถือว่าสวยอยู่นะ เป็นลายเสือนะ แล้วก็มีกรอบรูปกรอบรูปก็คือเราต้อง ไม่แน่ใจเหมือนกันอะชิ้นส่วนแผนที่อันเนี้ยก็ เหมือนกับเราต้องเก็บจิ๊กซอว์อันนี้ให้ครบมั้งครับ เพื่อมาแลกเป็นกรอบรูปตัวนี้ก็สวยอยู่เนาะ แล้วก็กิจกรรมเก็บโทเค็นอ่ะกิจกรรมเก็บโทเค็นก็มีเหมือนกัน เป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยทำการเก็บโทเค็นที่เป็นรูปอุ้งเท้า อุ้งเท้าโคดี้ นะ อุ้งเท้าน่ารักดีเป็นอุ้งเท้าเสือใช่ไหมแล้วก็ให้เราสามารถนำมาแลกของรางวัลได้ตามนี้เลย มีตัวละคร Special OPS 5 Green Monster Green ใช่ไหม แล้วก็มี เลฟคราเชนโก Digital High นะกิจกรรมเยอะเหมือนกันนะ สายฟรีแล้วก็ สุดสัปดาห์ล่าไอเทมฟรี ก็คือให้เราลงไปเล่น ตามจำนวนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็รับเป็น Weapon XP 10 ใบกับกล่องสุ่ม อุ้ยแมว กับกล่องสุ่มอีกหนึ่งกล่องนะ เป็นกล่องสุ่มของ Prophet Mantis แต่ก็ผมสุ่มไปแล้วไม่ได้นะ แล้วก็มี K มี M4 ซึ่งเป็นของเราเนี่ย น่าจะแบบซ้ำๆมีกันหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ภารกิจรายซีซั่นนั้นใหม่ อันนี้ก็อัปเดตมาเหมือนกันนะครับ ภารกิจนี้เนี่ยมีชื่อว่าผู้ระแวดระวังภัย ก็ของรางวัลใหญ่สุดเนี่ยจะเป็น ไอเนี่ยไอสองไอ เนี่ยไออันเนี้ย แต่ส่วนตัวแล้วผมว่าของรางวัลใหญ่สุดจะเป็น perk ใหม่นะ High Alert ก็คือหน้าจอเนี่ยมันจะกระพริบเป็นสีส้มๆนะหากศัตรูอยู่ใกล้ๆ คือ alert แบบเก่าอ่ะมันจะเป็นแบบลูกศรมันจะเป็นแบบ เหมือนกับสัญญาณสีแดงบน minimap ใช่ไหมซึ่งมันก็แบบไม่ได้บอกอะไรอย่างชัดเจนมากนะ อันนี้ก็ไม่ได้ชัดเจนกันแหละ แต่ว่ามันมี high มันเป็น high alert อ่ะ มันก็น่าจะต้องดีกว่า alert อย่างแน่นอนนะครับ เออผมก็ได้รับมาแล้วนะอุ้ย แล้วก็ quest ใหม่ ระยะเผาขนของรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็น skin คอไดอินเตอร์อะไรเนี่ย อีไรเซนนะครับ แล้วก็ตัว charm เออตัว charm น่ารักอยู่นะ เป็นลายแพนด้า วิธีการรับก็ง่ายๆ เพียงแค่ทำ quest ไม่ง่ายหรอกเอาจริง แต่ก็พยายามทำไปแล้วกัน สู้ๆ แล้วก็กิจกรรมเอออันนี้เข้ามานานแล้วนี่ช่างมัน <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้ เขาจะให้ XP ผู้เล่นกับ XP มัน ปืนคูณ2ใช่ไหมเออ แล้วก็มีปืน legend ใหม่เออปืน legend ใหม่เข้ามา2กระบอกกระบอกแรกน่าจะรู้กันไปหมดละ เป็นตัวปืนใหม่อย่าง Echo ใช่ไหมเออ Echo Natural Cost ผมไม่สุ่มแล้วกันนะ ราคามันแพง แต่ว่าผมจะมาสุ่มตู้ใหม่ อันนี้คือตู้ใหม่ล่าสุดเพิ่มมาวันนี้เลย เป็นตู้ HBRa3 นะครับ ระดับ Legend เออ มี Legend กับเขาบ้างสักทีนะ แบบเกมเปิดมา ปีหนึ่งเพิ่งมีปืน Legend กับเขาเออ แต่ต้องชมนะว่า GM ดีไซน์ออกมาได้สวยมากอะ่ะ เป็นเกี่ยวกับผึ้งใช่ไหม ของน้อยสุดก็จะเป็น HBRa3 นั่นแหละ รองลงมาก็จะเป็นตัว Golem เป็นตัวละคร Golem Black Forest นะ เป็นตัวแบบใส่ ชุดหมีเออ มี charm ไฮcharm ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เหมือนกับรังผึ้งแล้วก็มี Calling Card Forest Fight เป็นหมีสู้กับผึ้งนะ ใครจะชนะก็เชียร์กันอยู่นะครับ มี MW11 Beekeeper อ่ะ PDW เออ PDW ต้องชมนะ GM ทำออกมาได้สวยเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยมีเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหม แล้วก็มีท่าเต้นท่าเต้น Bee Stung เหมือนเราโดนผึ้งกัดอะไรเงี้ย เออนี่ <laughs> นึกค้างแล้วก็มี skin กระเป๋าใช่ไหม skin กระเป๋า มันดูโล่งๆไปแล้วเปล่า เออ frag grenade flashbang grenade นะ แล้วก็มีสเปรย์ไง จากที่ผมลองคำนวณค่า CP แล้วเนี่ยผมกดสุ่มได้รอบหนึ่งมาลุ้นกันว่าผมจะได้อะไรมา มากันเลยหนึ่งรอบ บอกทีถ้าได้ปืน legend ละตั้งแต่รอบแรกนี่ผมจะกระโดดอ่ะ ก็ดูกันอยู่นะครับ โอเค สเปรย์นี่ ผมมีตั้งแต่อันเก่าแล้ว เอามาเถอะนะ ฉันดีใจ ดีใจมากๆฉันละดีใจสุดๆเลย ที่ได้รับมันมา เราเล่นอย่าประชดอย่าประชดก็โอเคมันก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะครับ ก็เนี่ยแหละนะ โดยวิธีการเก็บเนี่ยคือใน Battle Royale เนี่ย วิธีการเก็บมันจะล้ำกว่าแบบอื่นๆนะ คือปกติเราแค่ลงไปเล่นใช่ไหมแล้วก็ได้รับแต่อันเนี้ย คือมันต้องลงไปทำภารกิจบางอย่างในเกมเดี๋ยวเราพาไปดูกัน อันนี้ผมเล่นแบบต้องเล่นแบบปกตินะถ้าเล่นแบบ20 v 20มันจะไม่ได้นะครับ แล้วก็ ผมมีคลิปจะ reaction บางอย่างอยู่เหมือนกันนะ คือผมไปเจอคลิปหนึ่งใน YouTube อะมันเป็นคลิปเหมือนกับจะบอกใบ้บางอย่างเกี่ยวกับโหมดซอมบี้ที่กำลังจะกลับมา ผมต้องรอดู ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ แต่ผมดู trailer มาแล้วแหละมันแบบ คือมันเป็นการแบบ พลิกแพลง โหมดซอมบี้ไปเลยอะคือแบบ จากโหมดซอมบี้ธรรมดาแบบที่แบบเป็น dungeon ไงแบบไล่ยิงผีไปเรื่อยๆอันเนี้ยคือมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ น่าจะได้ทำคลิปกันถ้ามีเวลา พอดีอยู่กับแมวไงก็ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะวันนี้ก็มาละ เกมกระตุกอีกบอกทีจะไม่กระตุกในเกมเพราะว่าสิ่งที่เราภารกิจที่เราจะต้องไปทำเนี่ยมันอันตรายนะ ผมตายเพราะภารกิจนี้มาแล้วด้วย บอกเลยว่า น่ากลัวมากภารกิจนี้ มันจะเป็นไงก็ต้องไปรับชมกันนะครับ ตอนนี้ คือมีเพื่อนผมที่เล่น Call of Duty อ่ะ คือแบบมีบ่นนิดนึงนะว่าเนี่ย gunsmith ของ BR มันไม่ค่อยดี ส่วนตัวแล้วผมก็ไม่อะไรมากนะมันก็พอเล่นได้อ่ะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แล้วก็มีข่าวใช่ไหมผมเห็นข่าวนี้คึกๆอยู่ทุกวันนี้ เป็นข่าวที่เขาบอกว่า Call of Duty Warzone ใช่ไหม Warzone หรือ Modern Warfare Warzone หรือ Modern Warfare นั่นแหละมันจะอัปเดตเข้ามือถือใช่ไหม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอะ ต้องรอดูแต่มันไม่น่าจะเล่นได้นะคือ มันใช้รอมประมาณ 30-50 อะ 30-50 โทรศัพท์ผมน่าจะรับไหวอยู่แต่ว่าเรื่องแรมเนี่ยดิ คือคอมที่สเปคดีๆอ่ะมันยังมีกระตุกอ่ะแล้วโทรศัพท์นี่คือ น่าจะค้างตั้งแต่ยังไม่ได้กดเข้าเกมเลยนะครับเนี่ยแหละผมบอกเลยว่าภารกิจนี้เนี่ย เราต้องไปทำในเมืองนี้แล้วเปล่า น่าจะใช่เราต้องทำในเมืองนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นว่าคุณเข้าสู่พื้นที่ป่า สังเกตเห็นไหมครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรหรือไม่ ตอนนี้ผมต้องรีบเก็บปืนนะ ถ้าผมไม่เก็บปืนนี่ผมตายแน่ๆ ชิคคอมเอามาก่อน เอา